สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกๆท่านนะครับตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วนะครับครึ่งวันแล้ว นะครับช่วงเช้านะครับแมงกะบี้ไป ลานกระบือมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรา ได้อะไรมาบ้างกันนะครับ โอเค ผม ไปเอากางเกงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เอากระเป๋าใส่กางเกงนะครับ ก็คือเอากางเกงไปปะมานะครับ เป็นกางเกงที่ใส่ทำงานส่วนมากจะเป็นกางเกงยีนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีปะหัวเข่า นะครับ ก็คือกางเกงยีนผ้ามันดีนะครับถ้าเราใช้ ใส่ทำงานผ้ามันหนาก็ ใส่ทำงานได้เยอะอยู่นะครับ นี่ครับ เอากางเกงไปปะมานะครับ กางเกงยีนส่วนมากจะมีขาดอยู่2ที่ก็คือ เป้ากับหัวเข่า นี่นะครับทางเป้านะครับ <laughs> เห็นไหม นะครับ ก็ กางเกงยีนที่ขาดนะครับถ้าเราทิ้ง เราก็เสียดายเพราะว่าผ้ามันก็ยังดีอยู่ นะครับ ก็เราเอา ผมเนี่ยส่วนมากจะใส่กางเกงเก่าๆเอาไว้ทำงานที่บ้านนะทุกท่าน กางเกงตัวใหม่ๆเนี่ยเราก็จะใส่ที่แบบเราไปทำงานที่ไม่ใช่ว่าทำงานทั่วๆไปนะครับเนี่ยเห็นไหม แต่ก่อนผมก็ใส่ยีนตัวนี้แหละในการถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคลิปแต่ว่ามันเก่าแล้ว นะครับตัวนี้เอาไปทำปะเป้ามา นี่นะครับ ปะเป้ามานะครับส่วนมากเป้ามันจะไปก่อนเพื่อนนะฮะ นี่ครับ เป้ามันแตกนั่นแหละทุกคนเห็นไหม พอเราปะมาเนี่ยเราก็สามารถใส่ใช้งานได้นะครับ ถ้าเป็นคนอื่นก็ขาดก็คงจะทิ้งไปแล้วเนาะแต่เสียดายนะครับเนี่ยของมันยังใช้ได้นะครับ ผม เอาไปทำทั้งหมด4ตัวอีกตัวหนึ่งเป็นการตัดขากางเกงซึ่ง ขากางเกงมันยาวนะตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็เลยตัดให้สั้นนะครับให้มันพอดีนะ อันนี้หลักๆก็จะมีกางเกงใส่ทำงานอยู่ นะครับ6ตัวนะทุกคนนะเป็นกางเกงที่เก่าที่ใช้มานานแล้ว2ตัวนี้เป็นกางเกงตัวที่เคยใส่ถ่ายคลิป แล้ว เราเก็บกางเกงที่มันเก่าแล้วเอาไว้ทำงาน ตอนแรกมีกางเกงใส่ทำงานแล้วประมาณ4ตัวนะครับตัวเก่านะตั้งแต่สมัยเอวใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับยี่ห้อเดียวกัน แล้วก็ขาดเหมือนกัน นี่ เห็นไหม อันนี้นะครับ เอาไปให้ที่ร้านนะครับปะมานะทุกท่าน โอเคครับ ก็ได้กางเกงใส่ทำงานแล้วนะครับเราก็รู้สึก โอเคนะคือว่า ของที่มันยังใช้ได้ถ้าเราซ่อมแซมได้ มันก็จะอยู่กับเราไปนานๆนะครับ มาแล้วก็ผมก็ซื้อกล้วยมานะครับ ซื้อกล้วยมา2หวี นี่ครับทุกคน โอ้สุดยอดแล้วมีแฝดด้วยนะนี่ มีแฝดด้วยนะครับนี่ไอ้นี่แฝด กล้วยแฝดนะครับทุกท่าน แล้วก็อีกหวีหนึ่งผมเอามา จะนึ่งกินนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับ ยังเขียวอยู่เห็นไหม ออกเขียวออกเหลืองเป็นกล้วยห่าม นะครับเป็นกล้วยห่ามนะครับ นี่ เราจะให้ดูนะครับ2หวีนี้ต่างกันมากเพราะว่าสุกไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ ตัวขวามือเนี่ยก็คือจะสุกกว่า นะครับสุกกว่าพร้อมกินได้เลยนะครับ แต่หวีเนี้ยผมจะแบ่งให้ นกให้กระจ้อนกระแตได้กิน นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปเอาไว้ที่ป่าแล้วก็ตั้งกล้องเอาไว้ นะครับกระจ้อนกระแตก็จะได้มากิน นะทุกท่านนะ เราจะได้เห็นกระจ้อนกระแตแล้วนะ ครับผมเคยพูดไว้นานว่าผมว่าจะ ทำคลิป ถ่ายกระจ้อนกระแตให้ FC ได้เห็นกันนะครับแล้วก็ได้แบ่งให้ สัตว์ได้กินกันด้วยเนาะทุกท่าน โอ้ มา จัดสักหน่อยนะครับจัดสักหน่อย ลูกไหนดี โอเคลูกนี้น่าจะสุกแล้ว นะครับทุกคน กล้วยน้ำว้านะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะทุกท่านนะ บางครั้งเราก็รู้ว่ากล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอมเนี่ยสู้กล้วยหอมไม่ได้หรอกความอร่อยนะ แต่บ้านๆอ่ะจะรู้จักน้ำว้านะครับ โอเคเลย อันนี้คือยังไม่สุกงอมนะ กลางๆนะครับ จะเรียกว่าห่ามก็ได้นะ นี่ครับทุกท่าน กินไปแล้ว1ลูกนะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ เดี๋ยวที่เหลือนะครับผมก็จะทำ กล้วย นึ่งนะครับ ผมจะเลือกลูกที่มันเขียวๆก่อน นะฮะแต่หวีเนี้ยก็อมเขียวอมเหลือง เนี่ยผมก็จะ ทำด้านนอกก่อนนะครับ พอเรานึ่งกล้วยกินแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนครับเราได้กิน กล้วยหามนึ่งอร่อยนะ เมื่อกี้กินสดนะครับ กินสดกับนึ่งรสชาติต่างกันมาก นะครับกินนึ่งจะ มีความหนึบกว่า มีความอร่อยกว่าแต่กินสดก็อร่อยครับ วันนี้ที่บ้านนะครับอากาศค่อนข้างร้อน นะครับแดดแรง อากาศร้อนอยู่นะทุกคนนะครับ นี่ครับบรรยากาศ แดดจ้าเลยนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็ ไป ถากไม้ถากเปลือกออกนะครับ เพราะว่าจะได้ เตรียมที่จะหล่อเสากระท่อม นะครับหลังจากนั้นก็ ซอยไม้ นะครับซอยเป็นไม้แผ่นนะครับ2ท่อนนะประมาณ 2ท่อนที่ผมจะ ซอยเป็นไม้แผ่นแล้วก็มีสะเดาอีกต้นหนึ่งก็เป็น3ท่อนนะครับแค่นี้ก็ได้ไม้เยอะอยู่ นะทุกท่านนะ ยังไง FC ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอ้สุดยอดมากเลยกล้วย อันนี้ไปเอาผ้านั่นแหละแล้วคราวนี้ ป้าแกวางขายกล้วย นะครับ วางขายกล้วยอยู่ ผมก็เลยช่วยซื้อตอนแรกผมจะซื้อมาแค่หวีเดียว แต่ก็บอกช่วยซื้อหน่อยสัก2หวีนะครับหวีละ20 บาท ก็โอเค นะครับนานๆได้ไปก็โอเคก็ช่วย2หวี นะครับก็40 บาทโอ้2หวีนี้เยอะมากเลยนะนี่ FC นี่ครับ เยอะจริงนะ <laughs> นะครับแต่อันนี้คือผมจะแบ่งให้นกด้วยให้กระจ้อนกระแตกินด้วยนะครับหวีนี้ผมเอาไว้กิน นะครับเอาไว้นึ่งกิน นะครับ เอาไว้แบบนึ่งด้วยเอาไว้กินสุกด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เชื่อไหม พรุ่งนี้ผ่านไปมันจะเป็นสีนี้เลยนะ กล้วยสุกเร็วมากเลยนะทุกคนจริงแค่วันเดียวอ่ะเนี่ยสีออกเขียวเหลืองพรุ่งนี้ออกเหลืองหมดเลย นะครับทิ้งไว้2วัน3วันงอมแล้ว สุกเร็วจริงๆกล้วยอ่ะ นะครับ แต่ที่บ้านผมอะกล้วยน้ำว้ามันยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออกเลย นะครับ FC นะครับกินข้าวเที่ยงกันหรือยังนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับแมงกะบี้ก็จะไปกินข้าวเที่ยงนะครับ ก็เมนูเพื่อสุขภาพก็คือไข่ต้มแล้วก็ น้ำพริกผัก นะครับก็กินประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็กินผลไม้เสริมเอา นะครับงดกินอาหารแปรรูป นะครับมันมีสารที่ ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นะครับอาหารแปรรูปกินได้ทุกคนแต่อย่ากินเยอะ นะครับด้วยความเป็นห่วง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ